แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าต๋องหมดตัวแล้ว
ก็รายจ่ายมันเยอะ คือรายจ่ายมันเยอะกว่ารายรับ เงินที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็ล่อยหลอล่อยหลอหายไปหายไป แล้วผมก็เลยตัดสินใจขายรถ
คือมันมีตอนหนึ่งอะจำได้ปะ
จำได้
ที่มี กูยังไม่บอกเลยเรื่องอะไรมันมีตอนหนึ่งอะที่ต๋องมีคลิปหลุด
เออโอเคโอเคโอเค
ช่วงหนึ่งคุณคิดจะล่อลูกเพจ
ไม่ก็แบบคุยเล่นๆ ไม่ได้แบบคิดว่าจะล่ออะไรเราเนี่ย stream แล้วก็แบบก็ต้อง entertain คนดูอยู่แล้วไง
อ๋อ ก็แบบไป entertain หลังไมค์ด้วยนิดนึงแค่แบบว่าให้เขาแบบมาทักทายมีขอดูแบบดูนงดูนอะไรอย่างงี้
ใช่แบบ อะไรประมาณนั้น ไม่มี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 
ไม่มี แน่ใจ
เออแน่ใจไม่มี
วันนี้เรามาหาต๋องอินเตอร์ถึงบ้าน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาด้วย
ใช่ใช่
อันนี้บ้านซื้อไว้นานนะครับ
ก็หลายปีแล้วครับ น่าจะ6-7 ปีได้
ตอนนี้มึงไปเปิดไฟที่บ้านก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
มาเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อันนี้เรื่องต๋องครั้งแรกนี่
ก็อันนี้ก็จะเป็นห้อง stream ที่ผม
อันนี้ stream
ใช่
stream ตรงนี้แหละ
เออ
แล้วคนก็ดูทีวีไหนลองนั่งให้มันคือดินั่งให้มันคือ
คนหมด นั่งคือยังไงอะ
เฮ้ย
นั่งแบบ
วี
นั่งแบบ
สองตอนรับปริญญา
ไม่ใช่ อันนี้ก็คือห้องต๋อง
ใช่ครับอันนี้จะเป็นห้องผมนะ
อันนี้ฉากเขียว
ใช่อันนี้คือฉากเขียว
ก็เขียว
ไม่ฉากเขียวคือ
ไม่ ก็เขียวจริงๆใช้ปิยบอร์ด
ไม่ก็คือ มันต่อกันไงสองอัน
ไม่อดีตมันเคยเป็นอะไรฉากเขียวเนี่ยฮะ
เฮ้ย ดอกมีการมีไอ้นี่ไงไอ้เนี่ยร้านทางอ๋อเนี่ยไม่
มันเคยเป็นอะไรร้านนวดปะเนี่ย ร้านนวดปะ
ไม่
ไอ้
ไอ้
ไอ้ตอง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 
บอสตอง
ไอ้เหี้ยตอง
บอสตอง
ไอ้เหี้ยตองเป็นบอส
บอสตองเฮ้ยไอ้เหี้ยตองไม่มึงจำได้ป่ะที่กูบอกตองไงตองที่ไอคอนไง
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตองเดียคอน
มึงจำได้ป่ะที่กูบอก
แล้วเดี๋ยวขึ้นรูป
มึงอะ
เออ
มาไอ้ตองที่ไอคอน
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจคุณมาแล้ว
เดี๋ยว
คุณพลาดได้ยังไงครับเนี่ยบอสต๋อง
มัน
มึงปิดไม่หมดด้วยนะ
คุณต้องเล่า ไม่ที่เขาบอกว่าตอนที่มีการถ่ายเทโอนไอ้
ทรัพย์สินนะ
คริปโตออกมา 8,000 กว่าล้านอ่ะ อยู่ ที่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงนะ เดี๋ยวไอ้ต๋องอะจริงๆอะขอโทษนะมันต้องดูไม่มีราศีนะมึงสังเกตปะมาแล้วมันดูรวยอะ
ครับ อะไรอ่ะมาแล้วดู
จริง อะจริงๆไหม
พี่ลองดูพระดิพระเต็มเลย
ไม่ใช่มันดูแบบดูมึงฟอกเงินดูแบบดูเก็บตังค์ อันนี้พูดจริงนะ
มีสมเด็จด้วย
โอ้โห
จริง
ไหนมีพระตรง
อะไรวะเนี่ย
ไม่กูเชื่อว่าฟอกจริงไม่เชื่อฟอกขาวเลยอ่ะ
ไหน
พวกอะไร
ฟอกขาว
โอ้โห
อันนี้คือฉากขาว
ไม่เวลาเราเปิดไฟอ่ะมันจะ
เชดมี
การสะท้อน
เชีย
ทำให้
ไอ้อันนี้มีความรู้
อันนี้ก๊อปใครมา
เป็น
ไม่ได้ก๊อป
softbox
อันนี้คิดมาเองคิดเองเลยฮะ
คือไม่คิดเองก็คือเวลามันสะท้อนหาไอ้พวกเนี้ยมันจะหน้าเราจะสว่างไง
เห็นว่าโอ้โห
มึง
มีความรู้มีความรู้
แส งจะไม่แข็งเกินไป
ความรู้เรื่องแสง
แสงไฟ
แต่เอาจริงๆผมก็เคยทำตอน stream ปี2 ปีแรกมึงเคยเห็นของกูหรือเปล่าคิด
ก่อนหน้านี้ก็ stream อีกบ้านหนึ่งใช่ไม่รู้จะทำ
ไม่รู้จะทำไงให้หน้ามันสว่าง
ไม่แล้วตอน stream ทำไมหน้าออกม่วงๆครับสีอะไร
ยังไง หน้าม่วงไง
ใช้แสงไหนไหนลองเปิดให้ดูหน่อย
ไม่มี
หน้าม่วงอะ
เดี๋ยว ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากรู้ครับว่าคอมคุณมีอะไรบ้างกดเปิดแล้ว
อ๋อ โอเค
เดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวอะไร
อะไรยังไม่ได้เสียบ
อ๋อ
มีอะไรไม่มีอะไร
ประวัติ
ไอ้เหี้ยมีเสียบด้วย
เดี๋ยวกูเช็ค history ได้
วันไหนดูคอมนี้มีอะไรบ้าง
คอมก็เนี่ยครับนี่มีอะไร
วันนี้พี่ต๋องพาเราไปกินข้าวเดี๋ยวไปเป็นไกด์นำเที่ยวพัทยาแล้ววันนี้จะพาไปดูเห็นบอกว่าจะพาไปดูโชว์ด้วย
เฮ้ยมี
อะไร
เฮีย
อะไรวะเจออะไร
ต๋อง
เฮ้ย
เฮ้ยต๋องเล่นเหรอ flip โชว์
ไหน
flip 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 ด้วย
flip flip
มึงเป็นเหรอ
กูไม่เป็น
มีไฟด้วย
ไอ้ต๋องใครเล่นเนี่ยอันเนี้ย
มีไฟด้วย
ใครเล่นมึงเหรอ
ก็ เล่น
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะเอ็กเหรอ
คนเล่นเขารู้
เอาละครับตอนนี้เราพาพี่ต๋องมากินข้าวกันก่อนนะครับวันนี้พี่ต๋องจะเป็นคนเลี้ยงใช่ไหมครับ
ปลาเป็นปูตาย
ปลาฮะปลาเป็นสั่งยับอ่ะถ้าต๋องเลี้ยงอ่ะมึงเจอกูแน่
ต๋องบอกว่างบไม่จำกัดนะครับ
อะไรนะ
ต๋องบอกว่างบไม่จำกัดครับ
หลังจากที่เราไปเยี่ยมบ้านต๋องมานะครับเราไปหาอะไรกินมาแล้วหลายคนอยากให้ผมมาคุยกับต๋องแล้วแหละวันนี้เรามีของกินให้แขกรับเชิญด้วยนะกินได้นะพวกไส้ไก่นะ คือวันนี้มาคุยกับต๋องเว้ยหลายคนอยากรู้แหละว่าเรารู้จักกันได้ไงแต่วันนี้เรามาคุยกันคือจริงๆแล้วต๋องเนี่ยไม่ได้ชื่อต๋องด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ชื่อต๋อง
ชื่อว่าอะไร
ชื่อเพชร
ชื่อเพชร
ใช่
ไม่ได้ชื่อต๋องต๋องนี่คือนามปากกาเขาตั้งชื่อว่าต๋องอินเตอร์นะครับแล้วก็ไปหาเล่นกับสตรีมเมอร์หลายคนเลยตอนนั้น
ใช่ครับ
คือเล่นกับทุกคนเลย
ก็ทุกคนที่เป็นสตรีมเมอร์
เพื่ออะไรตอนนั้นมึงทำเพื่ออะไร
มันมีช่วงหนึ่งที่เราติด ROV มากเราก็แบบอยากจะเข้าไปเล่นกับสตรีมเมอร์ แต่เล่นไม่เก่งนะแต่ก็อยากเล่นก็แย่งกันเข้าห้องทันทุกรอบนะมีเครื่องเดียวนะแต่สามารถเข้าห้อง
เฮ้ยเดี๋ยวมีเครื่องเดียวด้วย
มีเครื่องเดียวคือทำแบบลักษณะแบบคือเราเวลาเราเล่นเกมใช่ไหม เรากดเข้าเกมอย่างนี้แล้วอีกเนี่ยเราจะทำอย่างนี้เพื่อที่จะ
กด2ทีเพื่อให้มันแบบให้มันเล็กลง
แล้วก็ดูปุ๊บก็อย่างนี้แล้วก็กดเลย แล้วก็เข้าก็ทำแบบนี้จริง
มันมีความสุขไหมตอนนั้นเข้าได้
เข้าได้ก็รู้สึกเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อคือแบบคนดูไม่ได้น้อยนะคือเป็นหลายร้อยอะแต่แบบเราสามารถเข้าได้อะ
เข้าได้หลายช่องรู้สึกชนะ
ก็รู้สึกแบบดีใจแหละที่เข้าทันอะ
แล้วมึงเน้นช่องผู้หญิงด้วยถูกไหมอันนี้เรื่องจริงไหม
เน้นช่องผู้หญิงด้วยไหมก็มันก็ไม่ได้เน้นช่องผู้หญิงผู้ชายก็เข้าเล่นแต่ผู้ชายเข้าไปแล้วคือเขาแบบมีการแบบ toxic คือ
ผู้ชายแบบอาจจะด่ามึงเยอะ
ใช่คือเขาจะแบบ
บอกก่อนว่ามึงไม่โดนกูด่าคนเดียวใช่ไหม
ถูกต้องโดนด่าหลายคนนะผมบอกเลยก่อนที่แอดวีจะมาด่าคนสุดท้าย
โดนด่ามาก่อนแล้วด้วย
ใช่โดนด่าก่อน
ด่า
โดนด่า
แนวแบบแซะ
แนวแบบคือถ้าเห็น ID นี้คือแบนเลยประมาณนั้นเลยแล้ว
RV Pro Player ก็แบนมึงนะ
ก็แบน
ขนาดเก่งๆนะกล้อง
ใช่ pro player ยังแบนเขาก็บอกลูกเพจเขาเลยว่าถ้าคนนี้เข้ามาเตะเลยผมก็เลยทำการเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ เปลี่ยนชื่อด้วย
ใช่ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อไง
มึงยังทำอีก
ทำอีกผมก็เข้าไปอีก
แล้วเขาจำมึงได้ไหม
จำไม่ได้หรอก ใช่แต่เราก็แบบเข้าไปซ้ำๆปุ๊บเราเริ่มเล่นแปลกๆคล้ายๆเดิมเฮ้ยคนนี้มันคนเดิมหรือเปล่าวะทำไมมันเล่นคล้ายๆเดิมทรงเดิม
คือมึงนี่คือมะเร็งของวงการคนแบก RoV นะแบบว่าเฮ้ยทำไมแบกคนที่แบกก็แบบว่าทำไมกูเจอแต่คนไก่วะไก่วะก็คือมึงเองมึงเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วมาเจอผม
มาเจอก็เลยแบบอยู่นานหน่อยอยู่นานกว่าคนอื่นคนอื่นจะไปแบบแป๊บๆไปไม่นานเข้าไปเล่นแป๊บ
เพราะว่า อันนี้ส่วนหนึ่งคือตอนนั้นกูคนดูเยอะด้วยใช่ไหม
ๆก็
เอาแบบไม่พูดอวย
ใช่คนดูเยอะกว่าคนอื่นผมก็เลยรู้สึกแบบเข้าไปเล่น
ห้องนี้รู้สึกสะใจดีว่ะเอาจริงตอนนั้นโดนด่าเอาแบบความรู้สึกจริงตอนนั้นเลยโดนด่า
แบบไหน ไม่เราก็งงเหมือนกันนะคนดูว่าคือแบบเราเข้าไปทันเราก็เล่นไม่เก่งอ่ะเออทำไมต้องด่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวไอ้สัตว์ <laughs> แม่มึงก็ยังเปลี่ยนชื่อเพื่อเข้าไปเล่นกับเขาเขาไม่อยากเล่นกับมึงแต่ทำไมเขาต้องด่า
ใช่ เออ แต่ใช่ทำไมต้องด่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ยเฮียมีช่วงหนึ่งต๋องโดนผมด่าแล้วหายไปประมาณปี2ปีเลย
ไม่ถึง
ประมาณกี่เดือน
ครึ่งปี
ครึ่งปีโหจำได้ดีนะ
ครึ่งปีครึ่งปีผมจำได้แม่นเลย
หายไปไหนตอนนั้นไปทำอะไร
ตอนนั้นหายไปเพราะว่าเรายกเลิกกิจการเราลบเกมเอาวิทิ้งไปเลยเขาจะ
ส่วนหนึ่งก็คือโดนกูด่าด้วย
ไม่มันไม่ได้ส่วนหนึ่งเราคิดว่าแบบเหมือนเราเสียเวลาใช่เหมือนเราเอาเวลาไปทิ้งกับการที่มันไร้สาระมันทำให้เราแบบ
เราอาจจะแบบเลิกเล่นเกม เราติด มันไม่ได้ทำให้เรามีรายได้
เอออะไรประมาณนั้นเล่นไปก็แบบใช่เล่นไปก็มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะกับเราอ่ะก็คือถ้าทำอะไรต้องมุ่งมั่นทำอันนั้นอย่างเดียวเลยผมจะไม่ยุ่ง
เอาเวลาไปทำงานด้วย ตอนนั้นไปทำอะไร6เดือนนั้นไปทำอะไร
วอกแวกอื่นก็คือผมยกเลิกกิจการเสร็จปุ๊บผมก็ไปวิ่งเดลิเวอรี่
จุดเริ่มต้นที่ต๋อง stream ตอนนั้นคือผมไม่ได้เป็นคนแนะนำให้ต๋อง stream ด้วยคือตอนนั้นคือผมเป็นช่วงแรกที่ผมไลฟ์สดแล้วก็ไลฟ์มาสักพักแล้วแหละแต่ว่าเป็นช่วงแรกที่ผมจะทำคลิปบ้างแล้วคือไลฟ์อย่างเดียวแต่ก่อนเป็นไลฟ์สดแบบไลฟ์อย่างเดียวเลยไม่ทำคลิปเลยคราวนี้ผมมาทำคลิปผมเลยทำคลิปต๋องแต่ว่ามันไม่ใช่คลิปต๋องคลิปแรกนะผมก็ทำคลิปอะไรไปเรื่อยก็พอมีวิวบ้างแต่ว่ามันมาวิวเยอะเนี่ยส่วนหนึ่งเลยนะก็คือมีคลิปด่าต๋องเนี่ยแหละคลิปแรกเนี่ยน่าจะคาเฟนี่7ตัวปะ
ยอนสายแท้ง
อ๋อแต่วิวมันไม่ได้เยอะเวอร์ใช่ไหม
ไม่ได้เวอร์แต่มาไอคลิปเมื่อกี้แหละยอดวิวมันใช่ใช่อันนั้น
มันก็เริ่มมาเรื่อยคือมันมีหลายคลิปแล้ว
ใช่ หลายคลิป
ก็คือที่ยอนสายแทงก็คือตอนนั้นไอ้ต่องมันเล่นแจกใช่ไหมยอนแจก
ก็คือแบบ ใช่แจกก็คือไม่เกิดเลยยิงใครไม่เข้าเอางั้น
ผมก็เลยให้เล่นแทง
เลยก็ให้ขายของ damage ทิ้งแล้วก็ซื้อของแท้ง
พอเริ่มทำแล้วตอนนั้นดีใจไหมที่แบบมีคนดูตัวเองเยอะหมายถึงว่าตอนกูทำคลิปมึงอะแล้วมีคนดูเยอะแบบคนเม้นแบบขำขึมขึมอะไรเงี้ยตอนนั้นดีใจไหม
อืม โอ้รู้สึกแบบดีใจมากได้แบบได้
มีคนรู้จักเรา
ใช่รู้จักเราได้อยู่ในคลิปมีบทบาทในนั้น
แล้วเราก็เวลาไปเล่นคนอื่นเขาก็จำได้แล้วว่าไอ้นี่เป็นใคร
ใช่ใช่
ใช่ไหมรู้สึกฟิน
เพราะว่าเขาจำชื่อตัวละครได้ไง
แล้วทำไมอยู่ดีมา stream
คือผมวิ่ง Delivery อยู่ใช่ไหม คือเรามีคนดูในคลิปอ่ะมันเยอะเราคิดในใจว่าเอ้ยทำไมเราถึงไม่สร้างช่อง
เยอะ คิดว่ากูจะดังแล้วคิดว่ากูอยากจะดังแล้ว
ไม่ไม่ ไม่ใช่ ยังไม่ได้คิดอย่างนั้น คือทำไมเราไม่สร้างช่องเพื่อที่จะให้มีคนมาติดตามเราอะไรประมาณนี้ เพราะว่าผมก่อนหน้านี้ผมมีเพจอยู่แล้ว แต่ผู้ติดตามไม่กี่คนประมาณหลักร้อย ผมก็เลยไปเจอหมอฟัน ผมเห็นหมอฟันเนี่ยก็คือเขาอะ stream แล้วผมไปเจอบังเอิญไปเจอตอนที่ผมวิ่ง Delivery แล้วผมเจอเขาไปร้านที่ผมอะไปรับออเดอร์ประจำผมก็เลยเข้าไปถามเขาว่าพี่ถ้าเราจะ stream เกมเนี่ย stream เกม RoV เนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์เราต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าอยากรู้ไปหาเขาที่ร้านเดี๋ยวเขาจะบอกรายละเอียดเขา stream ตอนนั้นใช่
อ๋อเขา stream เหรอหมอ คนนั้นเขาเป็นอะไรเป็นสตรีมเมอร์
เขา stream เขาเป็นเจ้าของร้าน
เดี๋ยวเขา
ฟันเนี่ยร้านฟัน
แล้วมึงรู้ยังไงเขา stream เคยไปเจอเพจเขาอย่างเงี้ย
ใช่เคยเจอเขาขายเพจเขาขายเพจแล้ว
แล้วก็รู้ว่าเขาอยู่แถวบ้านเรา อ๋อแต่ว่าเราอยาก stream
ใช่ผมก็เลยอยาก stream แบบเขาบ้างว่าพี่ต้องทำอะไรบ้างแล้วผมก็เลยตัดสินใจขายรถขายรถขายรถ
ขายรถ
ขายรถเกี่ยวอะไรซื้อคอม
เออ
เวอร์
จริง
รถอะไรรถมอไซค์
ผมขายรถยนต์เลยเห็นรถยนต์คันดำไหม
อ่า
ผมขายทิ้งเลยนะขายได้300,000
กูจะเห็นได้ไงวะรถยนต์มึงขายไปแล้ว
รถคันดำผมเคยขี่ไปไม่เห็นหรอ
มึงจะเคยขี่มาได้ไงถ้ามึงขายรถเพื่อ stream อ่ะแล้วมึงกลับไปซื้อมาเหรอ
เออยังไม่เห็นไม่เคยเห็นรถผมเนาะคันสีดำใช่ไหม
วะเนี่ย กูจะเห็นได้ไง
เออใช่ใช่
มึงหล่อนวะเนี่ย
คือผมเคยมีรถอีซูซุสี่ประตูสีดำมันมีอีกคันหนึ่งด้วยไงรถเก๋งแล้วมันมาสองคันแล้วรถคันดำเนี่ยรถผมเนี่ยที่ผมหามาได้เนี่ยที่เปิดร้านซ่อมแล้วผมได้มาคันเนี้ยจนส่งงวดเสร็จจนเป็นชื่อตัวเองเนี่ยรถอ่ะมันมีสองคันแล้วรถมันไม่ค่อยได้ใช้มันก็มีแต่สึกหรอเราต้องแบบใช้จ่ายค่าใช้จ่ายมันเยอะ
แล้วก็ขายทิ้งไป
เราขายทิ้ง
แล้วเงินมา
ขายเอาเงินมาส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปสั่งคอมประกอบ
stream แล้วอีกที่เหลือไปทำอะไร
ให้แฟนส่วนหนึ่งแต่ไม่ให้หมด
แล้ว stream ตอนแรกเนี่ยรายได้แบบตอนนั้นอะเดือนแรกเนี่ยที่ทำ stream เนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
ประมาณไม่ถึง5,000
ประมาณ ไม่ถึง 5,000
ใช่
รู้สึกโอเคยัง
ก็รู้สึกเฮ้ย
เริ่มมีแวว
เออเริ่มมีแววรู้สึกว่าแบบมีหวังมีความหวัง
ก็อยู่บ้าน มีความหวังว่าอนาคตจะได้เยอะกว่านี้
ใช่ ใช่นี่ขนาดเรา stream แค่ไม่กี่เดือนนะเราได้ขนาดนี้คือผมควบคู่กับงานอันนี้ประจำด้วยไง
งานประจำคือขับแก๊ป
ใช่ขับแก๊ปด้วยใช่แล้วก็มา stream ช่วง2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้
เดือนที่ได้เยอะที่สุดตอน stream เลยได้กี่บาท
ประมาณ120,000
120,000 บาทแล้วไม่ได้ได้อย่างนั้นเดือนเดียวใช่ไหมช่วงนั้นแสนบวกแสนบวกบวกนี้ประมาณกี่เดือน
ไม่ แสนบวกบวกประมาณ
เป็นปีเลยเกือบปี
ไม่ถึงปีประมาณ5 เดือน
ประมาณ5 เดือนแต่ที่เหลือก็ประมาณ
เออ 5 เดือน
8-9 หมื่น
มันอยู่ที่สปอนถ้าสปอนเข้าอ่ะเดือนนั้นอ่ะจะได้เยอะ
ก็คือได้มาจากค่าดาวค่านู่นค่านี่
ใช่ใช่รวมๆนั่นแหละ
แล้วคือตอนนั้นต่องมีเงินเดือนประจำด้วยเกี่ยวกับการ stream ตอนเงินเดือนเริ่มต้นเนี่ยได้เท่าไหร่
มีเงิน 60,000
เริ่มต้นมาปุ๊บ 60,000 เลย
ใช่
ก็ 60,000 ยาวเลย
60,000ยาวเลยก็ประมาณ2 หรือ 3 เดือนประมาณนี้เอ้ย 2 หรือ
ไม่
3 ปีพูดผิด
2-3 ปี
เออประมาณนี้ประมาณนี้
<coughs> คือไม่รวมกับค่าดาวค่า
2 หรือ 3 ปี
sub ไม่รวมค่าของขวัญก็คือ
ไม่ ใช่ใช่
60,000
เออ 60,000
ถ้ารวมมาก็แบบเกือบแสน
ประมาณใช่เกือบแสน
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าต่องหมดตัวแล้ว
ก็รายจ่ายมันเยอะคือรายจ่ายมันเยอะกว่ารายรับมันก็เลยเงินที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็ล่อยหลอล่อยหลอหายไปหายไปจนไม่เหลือ
คือจะบอกว่าไม่ใช่ว่ามันใช้หมดใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ได้ใช้หมดก็คือเราเอาไปทำอย่างอื่นด้วยไปซื้อพวกของประดับเก็บไว้คือแบบพูดได้ไหม
ไปซื้อทอง
นั่นแหละซื้อทองเก็บไว้ช่วงนึง
ไปซื้อทองเก็บไว้
ใช่เพราะว่าเราเอาเงินตรงนั้นไปซื้อทองใช่
แล้วคือต๋องไปทำธุรกิจไปเปิดร้านนู่นร้านนี่
ใช่
ชอบเปิดร้านอะไรมาบ้างตั้งแต่ stream หลังจาก stream ที่คิดว่าอยากใช้ชีวิตตัวเองมั่นคงใช่ไหมไปเปิดร้านอะไร
มัน เปิดร้านซ่อมอย่างเดียว
ซ่อมมอเตอร์ไซค์
ใช่
แล้วทีนี้
พี่ชายป่วย
พี่ชายป่วย
เราก็ไม่มีคนมาช่วยแบบดูแลแบบซ่อมรถอะไรให้เราไงเราก็ stream ไปด้วยคือกลายเป็นไม่ค่อยมีเวลามันนอนไม่พอไงเราต้องมาเปิดร้านด้วยแต่เช้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวผมก็เลยย้ายของไปบ้านเลยก็ยกเลิกเลย
อืม อืม ก็คือไม่เอาแล้ว
เออไม่เอา
ก็เลยเงินก็เลยหายไปกับตรงนั้นด้วย
เงินหายไปตรงนั้นเลยเพราะว่าลงทุนไปตรงนั้นเยอะประมาณเกือบ200,000อ่ะ
แล้วมันก็หมุนไปหมุนมาเราไม่รู้ว่ากำไรคืออะไรด้วย
ใช่ใช่นั่นแหละ
ก็คือเราบริหารได้ไม่แบบไม่ดีด้วยไหม
มันก็ส่วนหนึ่งอะ
ช่วงนี้ไม่ค่อย stream แล้วถูกปะ
ช่วงนี้ไม่ค่อย stream แต่เขาพยายามแบบจัดหาเวลามา
หาเวลามา stream
stream อยู่
แต่ว่าก็เหมือนรายจ่ายมันแบบเดือนชนเดือนไปอย่างนี้ใช่ไหม
เออช่วงนี้มันยังไม่เข้าที่เข้าทางเนี่ยเพราะว่ามันกระชั้นชิดเกินในการจ่าย
คือมันมีค่าบ้านค่าอะไรรถด้วยมั้ยเนี่ยรีไฟแนนซ์มั้ยเนี่ย
ค่าบ้านแล้ว ไม่ได้รียังไม่ได้รี
คือค่าบ้านค่าลูกนู่นนั่นนี่
ใช่หลายๆอย่าง
ตรงนี้ครับหลายคนยังไม่รู้คือต๋องอินเตอร์เนี่ยมีลูกแล้วกี่คน
3 คน
กี่ขวบบ้าง
ป.6 คนหนึ่งอนุบาล2คนหนึ่งแล้วก็
อนุบาล2คนหนึ่งแล้วก็
จะเข้าอนุบาล1เนี่ยเปิดเทอมหน้าเนี่ย
คือตอนนี้เด็กมากเลยถือว่าเด็กมากเลยจะเข้าอนุบาล
ก็ถือว่าเด็กใช่ก็เด็ก
แล้วมี 3คนยังไม่ได้ทำหมันถูกไหม
ใช่ยังไม่ทำหมัน
คือผมมีแผนจะไปทำหมันอยู่แล้วผมลูก4คนเหมือนกันคือต๋องตอนนี้ก็ต้องพูดเลยว่าก็อยู่เดือนชนเดือนก็ล่อแร่อยู่นะ
ก็ ล้อแร่ครับก็ล้อแร่อยู่
ก็พอมีเงินเก็บอีกนิดนึงหรือไม่มีแล้วนิดนึงมีรถหมดงวดแล้วยังเหลือรถ
นิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นชื่อเรา
แต่ก็ไม่เป็นชื่อเราอันนั้นก็ไม่เป็นไรก็เป็นชื่อแบบครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวเรายังไงก็ลูกตั้ง3คนนะปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรอยู่บ้าง
เออไม่เป็นไร ปัจจุบันนี้
หายไปจากโซเชียลพอสมควรนะ
ก็หายไป
คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยผมเป็นคอนเทนต์แบบโซโล่เดี่ยวอ่ะมันจะมาด่าต๋องด่าอะไรอีกมันน่าเบื่อแล้วอ่ะตอนนี้ปัจจุบันทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ขับรถส่งผู้โดยสาร
ขับรถผมผู้โดยสารก็คือพวก
ใช่เขาเรียกว่าแก๊ปคาร์
Grab Car Bolt อะไรอย่างงี้
ประมาณนั้น
แล้วก็ว่างก็มา stream บ้าง
ใช่ว่างก็ stream บ้างก็คือถ้าผม
เดี๋ยวนี้ stream ทุกวันไหม
ไม่ stream ทุกวัน
แล้วแต่ความเหนื่อยเหรอ
คือใช่ ถ้าเราแบบเหนื่อยมากเราก็พัก
ได้วันละเท่าไหร่
ถ้าหากค่าน้ำมันเนี่ยจะเติมประมาณ500ไม่เกิน600ต่อวัน
ต่อวัน
ประมาณนี้
แล้วเราจะได้
จะได้ประมาณถ้าสมมติว่าวันนี้ได้1,500ก็จะอยู่ประมาณได้900เข้าบ้านประมาณนี้
900 900เข้าบ้าน 9 9
ใช่ ประมาณนี้
20,000 20,000กว่าก็ได้ถ้าวิ่งทุกวันนะ
ใช่แต่ไม่ บางวันก็อัดเยอะ
วันไม่ได้นี่เท่าไหร่
ยังไม่ได้เหรอยังไม่ได้
หักค่าน้ำมัน
หักค่าน้ำมันยังไม่ได้700-800
700-800ก็โอเคนะแล้วถ้าได้เลย
700-800 ได้เลยหักค่าน้ำมันประมาณ 2,500 2,000 กว่า
มันจะได้เยอะจากอะไรทิปหรืออะไร
2,000 มันจะได้รวมๆจากทิปด้วยจากเขาเรียกว่าโบนัสรายวันมันมีโบนัสรายวันด้วยนะแล้วก็
ก็ถือว่าขับได้เยอะนะพัทยาฝรั่งไหม
ใช่ใช่
ถ้าได้ฝรั่งนี้ยิ้มไหมส่วนมากให้ทิปปะ
ฝรั่งอะยิ้มเลยฝรั่งอะทิป
มันทิปใช่ไหม
ใช่
มันจะต้องจ่ายเป็นเงินสดถูกปะ
ไม่บางทีก็บางคนก็ฝังบัตร
หัก อ๋อฝั่งบัตรก็คือซวยเลย
มันให้หักบัตรเลยหักบัตร
แล้วให้ทิปไหม
มันก็ให้ทิปได้
ให้ยังไงให้เลยนั้น
ให้เป็นเงินสดต่างหากก็มี
ให้บ่อยไหมหรือว่าไม่ค่อยครึ่งครึ่งมีแบบให้เยอะสุดเคยได้ทิปเยอะสุดเท่าไหร่
ให้ทิปเยอะสุด100ใช่
บ่อยไหมได้บ่อยไหมไม่บ่อย
ไม่บ่อยไม่บ่อย
แล้วตอนนี้มีความสุขกับชีวิตไหม
ยังไม่มีเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันเยอะ
จะบอกว่ามีความสุขไหมมันก็แทบจะช่วงชีวิตคนเราอ่ะมันไม่แน่นอนอ่ะอย่างตองอินเตอร์ก็ต้องยอมรับว่าช่วงมีความสุขมันผ่านมาแล้ว
อืมไม่แน่นอน ผ่านมาแล้วครับใช่
คิดว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดในชีวิตเลยไหม
ใช่
ได้หาเงินได้เยอะที่สุดในชีวิตเลยไหม
ใช่เยอะที่สุดในชีวิตแล้วคือเรา happy มากอะเอาง่ายๆ
มันคงไม่มีงานอะไรที่มันจะได้เยอะตอน
ไม่คือแบบเอาง่ายๆเลยว่าเราใช้เดือนหนึ่งยังไม่หมดอะเงินใหม่มาอีกแล้วต้องแบบนี้เลย
จริงจริงอันนี้จริง
คือเงินมันออกสองงวดไงมันออกต้นเดือนแล้วไปออก
อ่า กลางเดือนอีก
ประมาณวันที่20ไม่เกิน25ใช่ใช่ใช่
มี เงินรายเดือนแล้วก็เงินของขวัญ
ใช่เออ
แล้วช่วงนั้นคนส่งของขวัญเยอะเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
แต่ช่วงแรก TikTok ก็ต่องก็ได้เยอะเนาะแต่ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันหายไป
ใหญ่ได้เยอะ มันหายไป
แบบว่าสุดท้ายอ่ะก็คล้ายๆกับคนมันก็เลือกดูคนเก่งอ่ะคนที่มันไม่เก่งก็มันก็หายไปปะเกี่ยวไหมคิดว่าเราได้ของขวัญน้อยขึ้นเพราะอะไร
ถ้าเป็นตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเขา save ตัวเอง
save ตัวเองแต่พวก TikTok ผู้หญิงอะไรที่แบบว่าเป็นแบบที่ไลฟ์สดคุยยังได้เยอะมากเลยนะแต่จะเป็นเทพอะไรอย่างงี้คนที่รวยก็
อ๋อเขามีเทพไง ก็เทพประจำช่องเขาอันนั้นอ่ะเขา
แต่ว่าถ้าถามถึงสมัยก่อนไงมันจะแบบคนทั่วไปมันก็ส่งให้เราเยอะแต่เดี๋ยวนี้เหมือนแบบเหมือนเรื่องเศรษฐกิจด้วยเนาะ
อ่า ใช่เหมือนรู้สึก ใช่เศรษฐกิจก็
แล้วก็
เอาง่ายๆว่า save ตัวเอง
แต่ก่อนมันมีเงินรายเดือนมีอะไรแบบว่าค่า ad ค่าโฆษณามันก็ได้เยอะเดี๋ยวนี้หลายๆอย่างมันก็แบบน้อยลงหมด
น้อยลงหมด
คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่า Facebook เนี่ยต่องแทบจะได้รายได้น้อยไหมในนั้นไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิป
คลิปเก่าๆมันก็ไม่รันแล้ว
มันไม่ถึง100 เหรียญเขาก็ไม่จ่ายไง
ไม่ถึง100 เหรียญก็ไม่จ่าย
ใช่
กว่าจะถึง100 เหรียญทีก็อาจจะปีนึงวะเนี่ย
โอ้โห ก็หลายเดือนอะ
เวลาโดนกูด่าเนี่ยโกรธบ้างไหมเอาแบบความจริง
เวลาโดนด่า ไม่รู้อ่ะถ้าตอนที่
มีเสียใจเสียใจบ้างมี
เสียใจบ้าง
เสียใจน่าจะมีไหม
เสียใจบ้างมีไหมมันก็เป็นเกมอ่ะมันก็เกมหนึ่งก็จบมันก็จบไปอ่ะ
ไม่มันก็มีแบบรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งแค่เกมว่ะอะไรนักหนา
เออมันก็เป็นแค่เกมไง
ไม่แค่ไม่แต่แค่เกมมันจะโมโหอะไรนักหนาวะอะไรเงี้ยนิดนึง
อ๋อมันก็มีในใจมันก็มีในใจนิดนึงว่าเออจะด่าอะไรนักหนาก็ด่าขนาดนั้นเออประมาณนั้นใช่
มีในใจ ด่าอะไรนักหนาใช่ไหมประมาณนั้นแล้วก็วันต่อไปอะไรเงี้ยก็เข้าใจปกติ
ก็ใช่ก็ปกติก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้แบบใส่ใจเรื่องนี้อยู่แล้วไง
คือมันมีตอนหนึ่งอะจำได้ป่ะ
จำได้
ที่มี <laughs> กูยังไม่บอกเลยเรื่องอะไรก
เออโอเคโอเคโอเคู
ยังไม่บอกเลยเรื่องอะไร
เออเออเออโอเค
มันมีตอนหนึ่งอะที่ต๋องมีคลิปหลุดแบบมี notify เด้งลงมา
เขาเรียกว่าข้อความ
ข้อความเด้งลงมาคือตอนนั้นอะมีข้อความแจ้งเตือนว่าน้องอะไรมาใหม่นี่แหละคุณจำได้ไหมตอนนั้น
อ๋อก็คือตอนนั้นน่ะผมเนี่ยลืมปิดการแจ้งเตือนแล้วผมไม่รู้ว่าปิดการแจ้งเตือนยังไงผมไม่เคยมี iPhone ไง
แต่เราอยู่ในกลุ่มนั้นจริง
อยู่ในกลุ่มนั้นแต่ มันไม่ใช่กลุ่มที่เป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับที่เห็น
แต่มันชัดมากเลยนะตอนนั้นอะ
มันเด้งขึ้นก็คือมันลืมปิดการแจ้งเตือนไง
ก็ใช่ไงก็มึงอยู่ในกลุ่มนั้นไง
อยู่ในกลุ่มนั้นแต่มันไม่ใช่กลุ่มที่คนเขาส่งคลิปเข้ามา
ก็วันนั้นเขาบอกว่ามีน้องอะไรมาใหม่อ่ะหลุดดึ้มบึ้มเลย
คือเข้าใจว่ากลุ่มนั้นอ่ะมันเป็นกลุ่มที่ผมทำงานอยู่
มึงทำงานกันด้วยส่งคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่มันมีคนเข้ามาในกลุ่มแล้วก็ส่งปั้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 งวันนั้นเลย
มอจอเลย
เหมาะเจาะแล้วมันเด้งไม่พักเลย
นี่ภาพนี่บอกว่าเนี่ยทีมโค้ชนัดคือตอนนั้นต่องทำเกี่ยวกับดีไอคอนอะไรอย่างเงี้ยไหมขายตรงอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแบบเกี่ยวกับบริษัทเครือข่ายเคยทำ
ใช่บริษัทเครือข่ายเคยทำใช่
เราเคยทำใช่ไหมแล้วเป็นลูกข่ายที่แบบกากๆนี่ไงเขาบอกว่าทีมโค้ชนัดคลิปหลุดเอากันในห้องน้ำมีหลายท่าทีมโค้ชนัดอยากมีคนมาถอดเสื้อให้รออยู่ในห้องนะนักศึกษารับงานเสริมติดต่อคือหน้าต่องแนวภาพให้ดูทุกคนคือมันหน้ามันขำว่าหน้ามึงเหวอไหมตอนนั้นหรือว่าแค่งงว่าคิดไม่ทันว่ามันเด้งมาคนเห็น
เป็นใช่ลูกข่ายเคยเป็นลูกข่าย ฮะอาจจะไม่ได้อ่านเพราะว่ามันขึ้นผมก็
อ่ะต่องเป็นคนอ่านหนังสือช้าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นอ่านรู้เรื่องไหม
รู้
รู้ว่าเป็นเรื่องไม่ดี
แต่มันไม่ทันจะปิดยังไงก็มันขึ้นแล้วไลฟ์อยู่ไงไลฟ์สดอยู่
แล้วคนแซวกันเยอะไหม
คนก็เซลเฮ้ยพี่ต๋องทำไมข้อความเด้งอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนเม้นต์นะ
แล้วเราดูไหมคลิปนั้น
ไม่ได้ดู
แต่มันเป็นคลิปจริง
มันเป็นคลิปจริงแต่ไม่ได้ดูเจ้าของกลุ่มเนี่ยคนที่สร้างกลุ่มเนี่ยแอดมินกลุ่มเนี่ยเขาลบไปแล้วเขาบล็อก
เขาคล้ายๆกับเขาโดนแฮ็ก อ๋อเราก็เลยอดดูเลย
เราไม่ได้ดูมันขึ้นแค่ข้อความอย่างนั้นเลยแต่เราดูคลิปยังไม่
ไม่ทันมันเหมือนสแปม
ใช่มันเหมือนสแปม
ไอ้คำนี้ก็คือต่องจะมาแก้ตัวตรงนี้
ใช่ก็คือมันเข้ามาในกลุ่มนี้ได้ยังไงผมไม่รู้เข้ามาปุ๊บก็ส่งคลิปพวกนี้เข้ามาเลย ใช่แล้วแอดมินในกลุ่มเนี่ยเขาก็แบนออกไป
จริงหรือไม่ครับคุณต๋องอินเตอร์ช่วงหนึ่งคุณคิดจะล่อลูกเพจ
ไม่ก็แบบคุยเล่นๆไม่ได้แบบคิดว่าจะล่ออะไรไม่ม
อ๋อีแต่ว่าแค่คุยแบบ entertain
entertain เฉยๆเราเนี่ย stream แล้วก็แบบก็ต้อง entertain คนดูอยู่แล้วไง
อ๋อก็แบบไป entertain หลังไมค์ด้วยนิดนึงแค่แบบว่าให้เขาแบบมาทักทาย
ใช่แบบ ใช่ก็แบบให้เขามาแบบกดไลค์ก่อนอะไรให้เราอะไรประมาณนั้น
มีขอดูแบบดูนงดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีแน่ใจ
แน่ใจไม่มี ไม่มีโอ้ย <laughs> ไม่มี
จริงหรือไม่ครับต๋องแกล้งโง่ไม่ได้โง่จริง
มันก็เล่นไม่เก่งอ่ะจะพูดยังไงดีอ่ะ
ก็คือเล่นไปงั้นจริงๆออกมาจากใจ
มันก็เล่นไปงั้นจริงๆก็เล่นไม่เก่งอ่ะมันก็เล่นไม่เก่งก็คือเล่นไม่เก่ง
ทำไมถึงชอบเล่นคิวก่อน
มันตัวเล่นง่ายไง
คุณรู้ไหมว่า main คิวก่อนไม่ชอบใจหรอกที่คุณเป็น main เขาอะคือใครที่เป็น main คิวก่อนอะแม่งรู้สึกว่ามันเหมือนแบบกูคือต๋องอินเตอร์อะเข้าใจปะ
ใช่ใช่
ต่อให้เม็ดส้มมึงจะยังไงอะคือตัวมันดูแบบมึงทำลายชื่อเสียงมันไปหมดแล้วอะอันเนี้ยคิดว่าเรามีส่วนไหมคือใครเล่นนี่คือไม่สามารถลบล้างชื่อมึงได้เลย
ไม่
เม็ดส้มคิวก่อนก็คือแบบไม่ลบล้างต่องภาพต๋องอินเตอร์คิวก่อนไม่ได้ทำไมถึงชอบเล่นมันอ่ะ
มันเล่นบ่อยช่วงหนึ่งมันเล่นง่ายคือเวลาเราตีแล้วมันดูดเลือดไงเออ skill มันสามารถดูดเลือดได้ไง
ก็แค่กดแบบตรงตรงตรงไม่ต้องกดทิศทางมาก
ใช่ ใช่คือตอนนั้นอ่ะมันดูดเลือดแรงกว่านี้นะตอนนั้นอ่ะตอนแรกๆอ่ะมันดูดเลือดแรงมันตีแรงกว่านี้ดูดเลือดแรงด้วย
ก็เลยชอบ
เลยชอบ
5 ฮีโร่ในดวงใจต๋องอินเตอร์ที่ชอบในเกม ROV เลยอันดับหนึ่งให้อะไร
อันดับหนึ่งก็ต้องเป็นคิวคอนแหละอันดับสองก็ต้องเป็นเอลสู
เอลโซอันดับ3
อันดับสามก็ต้องเป็นแก๊กปะ
แกร็กอันดับ4
อันดับสี่อเลสเตอร์
อเลเตอร์อ๋ออ่ะสุดท้าย
สุดท้ายก็เป็นลิง
นี่พูดไปอีกนี่หมดเลยนะตัวเล่นเป็นเนี่ยคิดจะแบบฝึกตัวอื่นบ้างไหมหรือพยายามฝึกแล้วมันไม่ได้จริงๆก็คนเรามันเล่นทีเดียวมันไม่เป็นหรอกเว้ยทำไมไม่เล่นต่อไปอีกนิดนึง
ไม่พยายามแล้วมันไม่ได้ ตัวอื่นน่ะเหรอก็พยายามฝึกแล้วมันเล่นยากไง
มันไม่เข้าหัวเลย
ใช่ skill เพนใช้ skill play สูงหรือมันเป็นที่แบบโทรศัพท์เรามันไม่นี่หรือเปล่าใช่
เดี๋ยวนี้ออกไปยังมีคนทักเราไหมยังมีทักรู้จักเราไหม
หมีก็ล่าสุดก็ทักเนี่ยยาม
ทักว่าสวัสดีครับ
คอนโดทัก ไม่เอ้ยเหมือนใช่ต๋องอินเตอร์วะเนี่ย แล้วก็วิ่งผมวิ่งออกมาขับ รับผู้โดยสารออกมาหน้ายามไอ้หน้าป้อมยามเขาก็โบกรถบอกว่าแล้วก็ให้ผมเลื่อนกระจกลงแล้วก็ใช่พี่ต๋องหรือเปล่าใช่ครับขอถ่ายรูปหน่อยแล้วก็เซลฟี่
ก็ยังมีอยากกลับไปไหมอยากกลับไปเป็นสตรีมเมอร์เหมือนเดิมไหม
ก็อยากกลับไปเป็นสตรีมเมอร์เหมือนเดิมนะ
แต่มันไม่ได้เงินเหมือนเดิมแล้วเนาะ
เออมันไม่ได้เงินเหมือนเดิม
ก็เลยต้องแบบหาอาชีพอะไรดำรงเลี้ยง
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นใช่
ยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจต๋องอินเตอร์ด้วยแล้วกันนะครับต๋องตอนนี้ก็ stream อยู่ที่ TikTok บ้างเนาะเฟซมันแทบไม่มีคนดูเนาะ
ใช่หมูยากตอนนี้
ก็ TikTok นะครับแล้วก็
แล้วก็ YouTube ตอนนี้สร้างรายได้ได้แล้ว
โหกว่าจะสร้างได้ก็คือชิบหายไปแล้วต่อไปก็ผมก็จะคอยประคองแหละว่าต๋องจะทำในทิศทางคอนเทนต์ยังไงเพราะว่าเกมมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนต๋องขนาดนั้นเป็นคนเล่นไม่เก่งอะแต่ว่าสมัยนี้
อืม กำลัง คิดหาคอนเทนต์อยู่ว่าคอนเทนต์อะไรจะเข้ากับจะทำอะไรดีใช่ใช่
จะทำอะไรดีกับเราใช่ไหมคือต๋องก็มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงเนาะแบบว่ามีความเฉพาะตัวหาได้ยากมีเอกลักษณ์ของตัวเองก็หวังว่าสักวันต๋องจะเจอสิ่งที่ควรเป็นถ้าทุกคนคิดว่าพี่ต๋องควรไปทำอะไรทุกคนก็แนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับว่าพี่ต๋องเหมาะกับอะไรอะไรจริงๆวันนี้ก็มันไม่มีอะไรจริงๆวันนี้ก็คลิปเราก็คือนั่งคุยกันปกตินะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันแล้วก็คอมเมนต์สักนิดนึงว่าอยากเห็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่ต๋องอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยเราคิดออกเนาะถ้าเราได้อ่านนะ
ใช่ ครับ ใช่แล้วครับ ใช่ใช่
อยากขอบคุณทุกคนไหมที่ผ่านมา
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอย support เรามาตลอดนะครับ
วันนี้ผมก็มาเที่ยวเนาะไอหมูเด้งงานหมูเด้งของ RV เราก็เลยชวนต๋องมานอนด้วยวันหนึ่งเพราะว่าไหนๆก็อยู่พัทยาวันนี้พ่อก็ไม่มีอะไรจะให้วันนี้มีของขวัญมาให้เล็กๆน้อยๆด้วยเพราะว่าต๋องก็ต้องหยุดวิ่งมาวันนี้ก็วิ่งมาก่อนมาด้วยใช่ไหม
ขับวิ่งก่อนมา
วิ่งก่อนมาได้เท่าไหร่
1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทวิ่งก่อนมาได้1,000 กว่าบาทแล้วก็พรุ่งนี้ก็อาจจะไปหมูเด้งด้วยเนาะแล้วก็คงไปวิ่งต่ออย่างนี้ป่ะ
ต้องดูก่อนว่าเหนื่อยไหม
วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรให้ต๋องค่าเสียเวลามาด้วยนะเอาไปแบบเล็กๆน้อยๆไหนๆก็หยุดมานะวันนี้ก็มีให้ต๋องด้วย ทิปที่ต๋องเคยได้เยอะสุด
100
100วันนี้ผมมีมาให้ต๋องครับวันนี้จะให้ทิปต๋อง
<laughs>
วันนี้ผมจะให้ทิปต๋อง อ่ะให้ทิปต๋องเยอะที่สุดในชีวิตอันนี้เป็นทิปที่ดาวอ่ะมันได้เยอะกว่านี้เคยได้เยอะกว่านี้อันนี้วันนี้ก็มีให้เท่านี้แหละเป็นค่าเสียเวลามานั่งคุยกันในวันนี้นะผมให้ต๋องให้ทิปลูกพ่อ 10,000 บาทลูกเก็บไว้
เดี๋ยวจริงปะเนี่ย
ตั้ง ให้ไปแบบว่าค่าขนมลูก3 คน เริ่มมันไม่ถึงกับมันทำอะไรไม่ได้หรอกตอนนี้คือผมก็เดือนนี้จริงๆอ่ะผมตั้งใจจะให้เยอะกว่านี้นะแต่ว่ากูจะให้เป็นการคอยดูแลคอยประคองแล้วกันจะไม่ทิ้งยังไงผมก็จะไม่ทิ้งต่องไปไหนหรอกก็คอยดูอยู่ห่างๆนะปล่อยมันเอาตัวรอดไปอ่ะมันทำอะไรไม่ได้สุดท้ายเดี๋ยวผมจะหาอะไรมันทำแหละนะแค่ให้ตอนนี้เราตั้งใจทำอะไรที่เราแบบจะทำแล้วกันตั้งใจทำไปก่อนมันไม่สามารถที่เฮ้ยทำไมไม่เอาพี่ต่องมาเล่นแล้วมันจะมีคนดูมันทำงั้นมันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นก็รู้ใช่ปะมันไม่ได้แบบต่องมาเล่นด้วยปุ๊บมันจะได้ช่วยหรือทำคลิปกับต่องมันจะช่วยขนาดนั้นมันหมดยุคอะไรคือแม้แต่ตัวผมเองยังเอาตัวไม่รอดอ่ะ
รู้ ใช่มันก็ ไม่ผมก็รู้นะว่าหมดยุคผมมัน
คนมีอะไรคนเบื่อแล้วคือเราก็ต้องคอยพัฒนาตัวเองแต่
ครับมันเขาเรียกว่าแบบคอนเทนต์เดิมๆไง
ใช่
คนมันก็แบบมันก็อยากเห็นอะไรที่คอนเทนต์ใหม่
ซึ่งต่องก็ไม่ใช่คนที่ตัดคลิปเก่งแม้แต่ตัวผมตอนนี้มึงเห็นว่ารีวใน Facebook คลิปสั้นอ่ะกูก็เป็นคนตัดแล้วนะเพราะว่ากูต้องการให้มันตรงใจคนที่สุดคืออะไรที่มันเป็นน้ำๆผมก็ชุบๆออกเลยคือมันยากอ่ะต้องทุกคนมันต้องดิ้นรนผม stream มา 7-8 ปีอ่ะผมแทบไม่เคยตัดเองเลยตอนนี้ผมต้องมานั่งตัดในมือถือเองอะเริ่มฝึกตัดแล้วคนผลตอบรับมันก็ดีคือก็อยากให้ตอบแบบช่วงนี้คนมันชอบอะไรที่
ๆผมก็
real ทำคลิปสั้นเราก็อาจจะหาอะไรทำแต่มันก็ยากมันก็ต้องลองไปเรื่อยเราไม่รู้หรอกเราจะได้อะไรคือเกมมันอาจจะไม่ใช่แล้วเราอาจจะทำอะไรก็ว่าไปวันนี้ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจพี่ต๋องด้วยละกันนะเพราะว่าพี่ต๋องตอนนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่มันไม่ได้ช่วยอะไรให้ต๋องได้มากมายหรอกเดือนนี้กูใช้ไปเยอะแล้วไอ้สัตว์
โอ้เยอะแล้วนี่ก็เยอะแล้วครับผม
ขอให้ 10,000 เนี้ยมันอาจจะไม่เยอะจริงๆนะขอให้มันเรียกเพื่อนมาเยอะๆแล้วกันขอให้มันเป็นเงินเขาเรียกเงินหมานเงินเฮงให้มันแบบเข้ามาเรื่อยๆนะขอให้มันเข้ามาขอให้แบบชีวิตต่อไปนี้ให้มันเจริญเจริญขึ้น
ถือว่าเป็น เอาง่ายเลยตั้งแต่หลังปีใหม่มานี้เงินนี้คือ เยอะที่สุดแล้วคนโดเนทยังไม่มีเท่านี้
ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้มากๆนะครับคุณคือ FC ของผมตัวจริงครับถ้าอยากให้ผมไปทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันอยากเห็นพี่ต๋องทำอะไรก็คอมเมนต์เหมือนกันแล้วก็ฝากติดตามพี่ต๋องทุกช่องทางนี้ด้วยให้กำลังใจพี่ต๋องให้กำลังใจพวกเรานะครับพวกเราจะสู้ต่อไปพวกเราจะพัฒนาทำคลิปแล้วหลังจากนี้ผมจะพยายามเอาต๋องมาทำนู่นทำนี่ด้วยแล้วกันผมให้สัญญาครับถ้าคลิปนี้คุณชอบจัดให้ครับ
ใช่แล้วครับ ใช่
Chicken V ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง Chicken V นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด Chicken V เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนผมนานๆ